สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิมพ์ชาแนลนะคะ อากาศหนาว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 นะคะ คลิปไหนก็บ่นแต่เรื่องหนาวนะคะ ในช่วงนี้ โอ้ยหนาวก็ยังอดที่จะทาน อะไรที่เป็นผัก ที่จะ มาแก้มกับปลาเผา ร้อนๆอบเสร็จใหม่ๆนะจ๊ะ ปลาเผาเราซื้อมานะคะทุกคน ซื้อมาแล้วก็มาอุ่นร้อนๆอบใหม่ๆนะจ๊ะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสแซ่บๆนะคะ เผ็ดๆเปรี้ยวๆ มีสามรสนิดหน่อยนะจ๊ะ สามรสสามรส อ่ะ ผัก ผักกาดขาว ผักชี ผักขึ้นช่ายนะคะ โอ้ย ดูสิคะเพื่อนๆ สีสันของผักนี่จะทำให้เราสดชื่นเนาะ ดูน่าทานไหมคะ น่าทานไหม ดูผักสิคะ นี่แหละคือความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ อยู่กับการ ปรุงอาหารง่ายๆ น้ำจิ้มง่ายๆแซ่บๆนะ แล้วก็ผักที่เราชอบนะคะ วันนี้ก็เป็นแตงร้านนะคะ ผักกาดขาวผักเหมือนเดิมนะคะ พื้นๆทั่วๆไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ สักพักหนึ่งเพื่อนพิมพ์ก็จะ จัดไปเลยนะคะ มื้อนี้คนเดียวอีกแล้ว ทานคนเดียวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ขอทานผักก่อนเนาะ ชิมน้ำจิ้ม อ่ะ ชิมน้ำจิ้มก่อน อื้อหือ หอมกระเทียม หอมกระเทียมมากเลย กระเทียมกับมะนาวนะคะ ทุกคน อืม ยังไม่อยากทานปลาตอนนี้เนาะ เตรียมช้อนก่อน ถ่ายคลิปไปก่อนโดยที่ยังไม่ได้เตรียมเนาะ <laughs> อืม ผู้ดังของเราก็สวยนะ ดู ผู้ดังของเรา สวยงาม <laughs> เพื่อนพิมพ์ก็จะทานง่ายๆค่ะเพื่อนๆนะ ทานง่ายๆ ชิมนิดนึง ชิมนิดนึง เนื้อเด้งๆ เนื้อเด้งๆ นี่ อืม ปลาสดมากเลยค่ะ เนื้อเละเนื้ออร่อยมาก เขาย่างเตาถ่านนะคะเพื่อนๆ ตัวราคาก็ไม่แพงนะคะ ห้าสิบบาท แต่เราต้องมาซื้อผักของเราต่างหากเนาะ มาทำน้ำจิ้มเองเนาะ อืม ปลาเนื้อแน่นปึ๊บเลย อืม บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เพื่อนๆบอก อืม มือไปเลย พี่พิมพ์มือไปเลย อ่าแบบว่าเราไม่ค่อยหิวอ่ะ <laughs> แค่อยากชิมเนาะ แค่อยากชิม ปลาเนี่ยเราต้องมีผัก เอ่อ พวกขึ้นช่าย ต้นหอมผักชีนี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ อืม อืม อร่อยมาก ให้เพื่อนๆดูผัก <laughs> นี่ค่ะ อืม โอ้ย เพื่อนๆจ๋าดูเนื้อสิคะ นี่ เนื้อ ปลาชุ่มเลยนะคะ อืม ดีมากดีมาก คลิปนี้เพื่อนพิมพ์ก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ซื้อมา ทานคนเดียวก็ไม่หมด เห็นอะไรก็อยากซื้ออยากทานเนาะ แต่ถ้าซื้อแล้ว ทานคนเดียวมันก็เนี่ยค่ะ มันทานไม่หมด ทานนิดเดียวก็จะอิ่ม ก็ต้อง อ่ะ มื้อต่อไปทำอะไรเนาะ ปลาเนี่ย ปลาเนี่ยทานไม่หมด ก็ต้องเอาแกะเนื้อ แกะเนื้อมาทำเป็นอะไรดีเนาะ แกะเนื้อทำเป็นลาบดีไหมคะ แกะเนื้อทำเป็นลาบเนาะ นี่เพื่อนๆ เขาเรียกผ้าเนาะ ผ้าดีไหม แกะเนื้อแล้วเอามาผ้าดีไหมจ๊ะ อืม อืม ดูสิคะเนี่ย จะอิ่มซะแล้ว เพราะเมื่อกี้เพิ่งทานผลไม้ไปเยอะเลยนะคะ ไม่มีใครมาทานด้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะ อืม ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นพิมพ์ทานเหมือนไม่อร่อย แต่จริงๆอร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่งทานผลไม้มาเนาะ ก็เลยทานได้นิดเดียวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชม แล้วเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ดูสิคะยังเหลือ ครึ่งตัวเลยนะคะ เกินครึ่งเลย อิ่มแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ